การเดินธุดงค์ของพระอริยสงฆ์นามว่าหลวงพ่อเงินและพระลูกศิษย์ของท่าน ได้นำพาทั้งสองเข้าสู่ป่าลึก ณหนองน้ำต้องห้ามที่ชาวบ้านต่างหวาดกลัว เพราะเชื่อว่ามีจระเข้ผีสิงสถิตอยู่ แต่แท้จริงแล้วใต้เงาแห่งความกลัวนั้น กลับมีดวงวิญญาณเร่ร่อนสิงอยู่ เรื่องราวของหลวงพ่อเงินเผชิญจระเข้ผีจะจบลงเช่นไร รับชมและรับฟังพร้อมกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ ณ ป่าดิบลึกเขตชายแดนภาคเหนือของประเทศไทย เส้นทางธุดงค์ของพระอริยสงฆ์นามว่าหลวงพ่อเงินและพระลูกศิษย์รูปหนึ่งได้ดำเนินมาอย่างเงียบสงบ ท่ามกลางเสียงธรรมชาติและกลิ่นหอมเย็นของดินป่า หลังจากเดินธุดงค์มาหลายวัน ทั้งสองได้มาถึงหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากหนองน้ำใหญ่ เมื่อชาวบ้านทราบข่าวว่าหลวงพ่อเงินจะธุดงค์ผ่านหมู่บ้าน ต่างก็พากันมากราบไหว้ พร้อมกับเล่าเรื่องราวของหนองน้ำต้องห้าม ซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่ถึงกิโลเมตร หลวงพ่อเจ้าคะ อย่าไปปักกลดแถวหนองน้ำนั่นเลยนะเจ้าคะ ที่นั่นมีจระเข้ผี มันออกอาละวาดตอนกลางคืน ใครไปใกล้มักหายตัว หรือไม่ก็เป็นไข้จับสั่นกลับมาเจ้าค่ะ เคยมีคนแอบไปตกปลากลางคืน ไม่ถึงชั่วโมงก็หายไป เหลือแต่รองเท้า โยมกลัวเหลือเกินเจ้าค่ะ หลวงพ่อเงินฟังเงียบๆ ใบหน้าท่านยังคงสงบเยือกเย็น ดวงตาเปี่ยมด้วยเมตตา โยมเอ๋ย ที่ใดมีความทุกข์มาก ที่นั่นก็ย่อมมีโอกาสแห่งธรรมะมาก พระลูกศิษย์ที่ยังอ่อนวัยก็เริ่มรู้สึกกังวล หลวงพ่อ พวกเราจะไปจริงๆหรือขอรับ ท่านได้ยินที่ชาวบ้านว่าแล้วใช่ไหมขอรับ ลูกเอ๋ย ความกลัวนั้นเกิดขึ้นในใจ หากใจเราไม่ยึดมันไว้ มันก็ไม่อาจทำอะไรเราได้ ไปเถอะ เราจะไปแผ่เมตตาและเจริญภาวนาที่นั่น ในเย็นวันนั้น ทั้งสองได้เดินเท้าไปยังหนองน้ำใหญ่ สายน้ำดูเงียบสงบ แต่กลับให้ความรู้สึกเย็นยะเยือกผิดธรรมชาติ หลวงพ่อเงินเลือกพื้นที่ริมน้ำ ปักกลดใต้ต้นโพใหญ่ พระลูกศิษย์ปักกลดถัดออกไปไม่ไกล ตกค่ำแสงตะวันลับขอบฟ้า ความมืดคลืบคลานเข้าปกคลุม ทุกสิ่งเงียบงัน ยกเว้นเสียงน้ำกระเพื่อมแผ่วเบา คล้ายมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ใต้น้ำ ในขณะกำลังนั่งสมาธิ หลวงพ่อเงินลืมตาขึ้นช้าๆ เมื่อรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวแปลกประหลาด เสียงฝีเท้าน้ำหนักมากกระทบพื้นดินใกล้กลดของพระลูกศิษย์ ลูกเอ๋ย สงบจิตให้นิ่ง อย่าตกใจ หลวงพ่อพูดเบาๆข้ามความมืด พระลูกศิษย์ตัวสั่น แต่ก็พยายามนั่งนิ่ง ปากสวดพุทธคุณอย่างแผ่วเบา เสียงฝีเท้าเงียบลง ก่อนจะมีเสียงคำรามต่ำๆดังขึ้นเบื้องหน้าหลวงพ่อ ในความมืด ปรากฏร่างของจระเข้ขนาดใหญ่ ดวงตาสีแดงเรืองรอง ร่างมันหยุดนิ่งอยู่ ไม่ห่างจากกลดเพียงไม่กี่เมตร แทนที่จะหวาดกลัว หลวงพ่อกลับยกมือขึ้นพนม หลับตา แล้วแผ่เมตตา สัตว์ใดมีเวรกับเรา เราขออโหสิกรรมให้ สัตว์ใดเราเคยร่วงเกิน ขอให้หมดเวรซึ่งกันและกัน จู่ๆ จระเข้ก็หยุดนิ่ง ก่อนจะค่อยๆกลายร่างเป็นชายร่างใหญ่ ผิวคล้ำ หน้าตาหม่นหมอง เขาคุกเข่าลงต่อหน้าหลวงพ่อ น้ำตาไหลอาบแก้ม ขอรับ ข้าคือคม อดีตโจรที่เคยปล้นฆ่าผู้คน ข้าโดนยิงตายที่หนองน้ำแห่งนี้ วิญญาณเลยติดอยู่กับสัตว์ จนกลายเป็นจระเข้ผี หลายปีมานี้ ข้าเร่ร่อนด้วยความกระวนกระวาย ไม่รู้จะไปทางไหน วิญญาณมันร้อนเหลือเกิน หลวงพ่อช่วยข้าด้วย หลวงพ่อเงินกล่าวด้วยเสียงนุ่มนวล คมเอ๋ย ผลกรรมของเจ้าหนักก็จริง แต่ยังมีทางออก หากเจ้าสำนึกผิดและตั้งใจจะหลุดพ้น ข้าจะช่วยเจ้า หลวงพ่อเริ่มสวดบทแผ่เมตตา พร้อมกับแสดงธรรมให้คมฟัง กรรมที่เจ้าก่อไว้ แม้จะร้ายแรง แต่สำนึกผิดอย่างแท้จริง คือก้าวแรกสู่การพ้นทุกข์ เจ้าจงตั้งจิตมั่น ถือศีลอยู่ในภพที่เจ้าสิงสถิตไว้ รอจนวิบากกรรมเบาบาง แล้วเจ้าจะได้ไปเกิดใหม่ในภพที่ดีกว่า น้ำตาของคมไหลไม่ขาดสาย ก่อนร่างของเขาจะค่อยๆจางหายไปในความมืด พร้อมเสียงลมพัดเบาๆ คล้ายดั่งการปลดปล่อยวิญญาณ รุ่งเช้า ท่ามกลางแสงอ่อนของตะวัน พระลูกศิษย์เดินมากราบหลวงพ่อด้วยความเคารพอย่างสุดซึ้ง เมื่อคืนกระผมเห็นทุกอย่างขอรับ ท่านไม่เพียงไม่หวาดกลัว ยังช่วยวิญญาณนั้นให้พ้นทุกข์ ลูกเอ๋ย ผู้ปฏิบัติธรรม มิใช่เพื่อหวังอิทธิฤทธิ์ แต่เพื่อจะทำความเข้าใจชีวิต และช่วยสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ ความกลัวก็เหมือนเงา หากเราหันหน้าไปเผชิญกับมัน มันก็จะหายไป หลังจากเก็บกลดเรียบร้อย หลวงพ่อเงินได้เรียกพระลูกศิษย์มานั่งสนทนาธรรมต่อใต้ต้นโพ ลูกเอ๋ย เรื่องของคมเมื่อคืนนี้ เป็นเครื่องเตือนใจให้รู้ว่า แม้เราจะเคยหลงผิดในอดีต หากสำนึกผิดด้วยใจจริง และตั้งใจกลับตัวกลับใจ กรรมก็จะลดน้อยลงตามแรงแห่งเจตนาดี การถือศีล เจริญสมาธิและแผ่เมตตา ไม่ใช่แค่ทำให้เราใจสงบเท่านั้น แต่มันช่วยให้สรรพสัตว์ทั้งหลายได้รับแสงแห่งธรรมไปด้วย โดยเฉพาะดวงวิญญาณที่หลงทาง พวกเขากระหายน้ำและแสงแห่งเมตตายิ่งกว่าคนเป็นเสียอีก พระลูกศิษย์พนมมืออย่างเลื่อมใส หลวงพ่อเจ้าคะ กระผมเห็นแล้วว่า ธรรมะไม่ใช่แค่คำสอนในตำรา แต่มันมีพลังจริง พลังที่เปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นความเข้าใจ และเปลี่ยนวิญญาณเร่ร่อนให้ได้พบทางพ้นทุกข์ หลวงพ่อเงินยิ้ม ดีแล้วลูก จำไว้นะ การปฏิบัติธรรมที่แท้มิใช่เพื่อหนีโลก แต่เพื่อเข้าใจโลก เข้าใจใจตนเอง และเข้าใจทุกสรรพสิ่ง ว่าเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป ไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้ แม้แต่จระเข้ผีก็ยังมีทางกลับใจ วิญญาณที่เคยหลงทางก็ยังเข้าถึงธรรมได้ หากมีผู้แสดงเมตตาและแสงแห่งปัญญาให้เขาเห็น ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ ความกลัวเกิดจากความไม่รู้ และจะดับไปได้ด้วยปัญญาและสติ กรรมแม้จะหนักเพียงใด แต่การสำนึกผิดอย่างแท้จริง คือหนทางแห่งการพ้นทุกข์ ธรรมะและเมตตามีพลังยิ่งใหญ่ ทั้งต่อคนเป็นและดวงจิตในภพภูมิต่างๆ ผู้ปฏิบัติธรรมคือผู้ที่กล้าเผชิญกับความมืด ด้วยแสงแห่งเมตตาและสติ ไม่ใช่ผู้หลบหนี นิทานจบแล้วค่ะ ใครที่ดูนิทานเรื่องนี้จบแล้วได้ข้อคิดอะไรบ้าง เรื่องต่อไปอยากให้แอดมินนำเสนอเรื่องไหน สามารถคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะคะ ขอให้มีความสุขกันทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ